จันทบุรี พาไปโน่นกาญจนบุรีครับ
อือหือ
มีนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับ ประสบความสำเร็จเรื่องของการสร้างบ้านจัดสรรแต่เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของโควิดที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ท่านเปลี่ยนแนวความคิดเลยนะ
ค่ะ
อ่า
อืม
คือไม่ทำการจัดสรรแล้วครับ
ทำอะไรอ่ะ
ครับ
ไปปลูกกระท่อมครับ
โอ้ยเล็กจัง้เลย
โอ คือย่อส่วนลง
เออ
ใช่ใช่
เล็กมากแล้วบ้านจัดสรรใหญ่ๆไปปลูกเป็นกระท่อมนา
ใช่ ปลูกกระท่อมปลูกกระท่อมต้นกระท่อมครับนี่นะ
โอ้
อ๋อผมนึกว่าทำแบบดีไซน์บ้านแบบใหม่เป็นกระท่อมนา
โอ้ต้น
อ๋อใบกระท่อม
ใบกระท่อมเลยนี่นะเห็นไหม้
กระท่อม โอ
ตรงข้ามแนวความคิดเลยนะครับ
โหนี่เปลี่ยนแนวไปหมดเลยนะ
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้นะครับประสบความสำเร็จเปิดโอกาสให้กับคนในชุมชน
อ๋อ
แล้วก็อดีตเกษตรจังหวัด รวมทั้งผู้จัดการธกส.ในอดีตด้วยนะครับ ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
อือหือ
ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นโครงการแปลงสาธิตแล้วก็ปลูกพืชกระท่อม เนื้อที่50 กว่าไร่ครับที่ตำบลหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับ
โอ้โห
คนที่เป็นประธานเจ้าภาพเจ้าของธุรกิจคนนี้ครับ เป็นเจ้าของธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรมาก่อน ชื่อนายปัณธรวงกาสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับทำบ้านจัดสรรนี่นะ หามาดูทำการเกษตรดีกว่าทำอะไรครับ ปลูกกระท่อม เพราะว่าอะไรครับมันกำลังมาแรง
อืม
อย่างที่เราทราบข่าวกันอยู่ใช่ไหมครับ นี่ก็ปลูกเป็นระบบนะ
อื
ครับปกติ
อืม
ม
แล้วถ้าเราปลูกก็ยัดลงดินยัดลงดินใช่ไหมครับ แต่นี้
ครับ
อืม
ท่านทำแปลงสาธิตนี้
อืม
วิธีการขุด วิธีการลงหลุมแล้วก็วิธีการดูใบกระท่อมนะครับ
อืม
ซึ่งกระท่อมนั้นก็มีก้านแดงอย่างที่ดูภาพนี่นะ
อืม
มันมีก้านพันนะครับ เขียวแล้วก็แดง แต่แรงนี่แดงนี่ครับมันมาแรงนิดนึงราคาก็ดีด้วย หน้าตามันเป็นแบบนี้แหละครับ เอาไปปลูกไปทดลองมาก่อนเลยนะ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าอยากจะปลูกก็ปลูก ไม่ใช่ครับ ไปทดลองมาก่อนแล้วเห็นไหมครับเนี่ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ด้วย
อืม
แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จวันนี้เอาละผมมีความรู้คนเดียวไม่ได้นะ นี่เป็นแนวความคิดดีมากครับ เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่เหลือ อยากได้รับความรู้แบบนี้มาเลย ผมสอนให้เลย สอนให้แล้วอยากจะไปปลูกที่บ้านเหรอเอาไปเลยว่างั้นนี่นะ แล้วถ้ามันโตขึ้นล่ะ เอามาขายผมก็ได้
อ
อืม
รับซื้อหมดเลยเพราะอย่างนั้นนี่นะนี่ก็เป็นการเปิดใจไงครับ
ื มโอ้โห
อืม
ค่ะ
พอเปิดใจปั๊บเห็นไหมฮะคนหลั่งไหลมาดูงานคนมาหาความรู้ไปนี่ผมว่ามันเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันเห็นไหมยังจะไปงานบุญงานกุศลครับ
อืม
นี่ถือว่าไปร่วมหาความรู้
อืม มันใหม่
อง
อืม
อะเนาะ
ความรู้ใหม่ๆ
อืม
ไปหากันครับ ตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าห้องเรียน ไม่ต้องเข้าอาคารไปเปิดโล่งแบบนี้เลยครับนี่นะ
ครับ
อืม
เขาพร้อมที่จะให้ความรู้ไปฟังดูนะครับว่าแนวความคิดของคนที่เคยประสบความสำเร็จงานจัดสรรที่ดินมาก่อน
อืม
แล้วก็สร้างบ้านมาก่อน วันนี้มาอยู่ติดดินยังไงเขาว่ายังไงครับ
ก็ตอนนี้ เพาะเมล็ดนะคะ ก็มีจำนวนอยู่รวมทั้ง ไร่ของน้องด้วยเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ2
ครับ
ล้านกว่าต้นนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็การปลูกแล้วเรามาส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยเราให้ความมั่นใจกับเขายังไงบ้างครับ
ค่ะ เนื่องจากของเราเนี่ยมีปลายน้ำนะคะ เป็นโรงงานผลิตยาสมุนไพรนะคะ เราก็พร้อมค่ะที่ส่งเสริมเกษตรกรไปแล้วเนี่ยจะรับซื้อคืนใบค่ะ
นี่ครับนี่นะเจ้าของที่ด้วย
อืม
แล้วก็คนที่สนับสนุนก็คือว่าญาติพี่น้องเห็นไหมพี่
อืม
ครับ
ทหารนี่ก็ยังไปหาความรู้ด้วยนะ
เออ
ทุกคนนะครับคือที่เห็นภาพนี่ก็คือเขาสอนวิธีการปลูกครับ
ค่ะ
คือปลูกในพื้นที่ไรของเขาล่ะเขาบอกอ๋อพอปลูกเป็นแล้วนะคุณก็กลับไปปลูกที่บ้านคุณลงหลุมนะครับขุดออกมาแล้วจะต้องมีการรองอะไรซะก่อนนะครับส่วนมากก็ใช้ชีวภาพกันนี่นะ
อืม อืม อืม
ตอนนี้นะครับเจ้าของธุรกิจตรงนี้เปิดใจแล้วเผื่อท่านผู้ชมอยู่ในพื้นที่อยากจะไปดูงานเปิดต่อ
ครับ
อืม
ครับไปได้เลยไม่พอเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปทำต่ออื่นนี่ครับพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็เป็นเป้าหมาย
ครับ
อืม
หนึ่งจะมาทำแบบนี้ด้วยว่างั้นนะ
เอออนาคตมันจะล้นตลาดนะ
ไม่
ไม่ล้นใช่ไหม
คือเขาไม่ได้มาขายใบหรอกผมเชื่อเลย
ครับ
อ่า
นักธุรกิจที่เขาลงทุนขนาดนี้เนี่ยที่เป็นร้อยๆไร่แล้วปลูกขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะไปเก็บใบมานั่งขายริมถนนเหมือนที่ชาวบ้านทำหรอก
เขาจะทำอะไรอะ
ครับ
เขาคิดถึงการแปรรูปไปข้างหน้าการทำเป็นเครื่องดื่มการทำเป็นอะไรต่อมีอะไรในอนาคต
คะ อืม อืม อืม
ใช่
ไปนู่นเลย
ต้องวางไกล
อืม
ถามว่ามันจะล้นไหมไม่ล้นหรอกทุกวันนี้ขาย 3-4 ใบ20 บาทนะ
ก็คือทุกวันนี้ไงแต่พอไอ้50ไร่เนี่ยโตขึ้นมา
มันต้องคิดถึงการแปรรูปในอนาคต
ครับ
อืม
ยาวๆอะครับ
ค่ะ
20-30 ปีมันจะไปถึงไหน
ค่ะ